ขณะที่ล่าสุดนะครับ ไลน์ และก็ ยาฮู เจแปน นะครับประกาศควบรวมกิจการภายในเดือนตุลาคมปีหน้านะครับถือว่าเป็นการเดินหน้าธุรกิจอินเทอร์เน็ตนะฮะซึ่งถือว่าน่าจะแข่งขันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับภายใต้ชายคาของบริษัทโทรคมนาคมรายใหญ่อย่าง SoftBank นั่นเองแหละครับการควบรวมกิจการในครั้งนี้นะครับของ ไลน์ และก็ Yahoo Japan นะครับโดยบริษัท SoftBank ผู้ให้บริการโทรคมนาคมรายใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับก็ประกาศควบรวมกิจการระหว่าง Z Holding ครับซึ่งเป็นชื่อใหม่ของ Yahoo Japan บริษัทด้านอินเทอร์เน็ตที่ SoftBank เป็นผู้ถือหุ้นอยู่นั่นเองก็ควบรวมกับบริษัท ไลน์ Corporation นะครับผู้ให้บริการแอปพลิเคชันส่งข้อความชื่อดังที่เรารู้จักเป็นอย่างดีนี่แหละฮะโดยข้อตกลงการควบรวมกิจการครั้งนี้จะเสร็จสิ้นภายในเดือนตุลาคมปีหน้านะครับหรือว่าปี สองพันยี่สิบ การควบรวมกิจการในครั้งนี้ครับจะช่วยให้ SoftBank สามารถแข่งขันในตลาดธุรกิจอินเทอร์เน็ตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าออนไลน์การโฆษณาออนไลน์การบริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือโดยเฉพาะกับคู่แข่งนะครับที่ค่อนข้างจะสูสีกันก่อนหน้านี้อย่าง Rakuten Incorporated นะครับบริษัทด้านอีคอมเมิร์ซรายใหญ่ของญี่ปุ่นซึ่งการควบรวมกิจการนะครับระหว่าง Yahoo Japan และ ไลน์ เนี่ยเขาวาดว่านะฮะจะสามารถสร้างบริษัทธุรกิจอินเทอร์เน็ตที่ใหญ่กว่า Rakuten ได้ด้วยแหละครับ หากการดำเนินการลุล่วงนะครับดีลนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นการควบรวมกิจการด้านเทคโนโลยีที่มีมูลค่าตลาดรวมกันถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า แปดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะฮะขณะที่การควบรวมกิจการครั้งนี้ยังทำให้ SoftBank นะครับเพิ่มความแข็งแกร่งในการเป็นผู้ให้บริการชำระเงินออนไลน์ผ่าน คิว อาร์ Code อีกด้วย โดยปัจจุบันเนี่ยบริการชำระเงิน คิว อาร์ Code ของ SoftBank ที่ชื่อว่า PayPay นะฮะมีผู้ใช้งานอยู่ที่ สิบเก้า ล้านคนในขณะที่ ไลน์ Pay ของ ไลน์ เองนะฮะมีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมดถึง แปดสิบสอง ล้านคนในญี่ปุ่นนะฮะการควบรวมครั้งนี้นี่ก็จะเป็นผลดีกับทั้งสองบริษัทนะฮะและก็จะกลายเป็นบริษัทที่มีความเข้มแข็งนะครับในการแข่งขันในธุรกิจอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองแหละครับ